นี่ คือมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมเพิ่งรู้มันขยับได้ แล้วเพิ่งรู้มันมีด้วยฮะ โอ้ยค้างอ่ะอ๋อ เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยว อ่ะ โอ้ยค้างโอ้ย โอ้โหเว้ยเว้ย เว้ย เว้ยเว้ยเว้ย เอ๋อ ลูกเลิกการเชื่อมต่อ บทตรวจสอบ อินเทอร์เน็ตของคุณ ก็ยังไม่อยู่นี่หว่าทำไมมันไม่ได้วะทุกคน อ่ะเยอะป่ะโอเคอันจุ เออมันเป็นไปได้ไง เปลี่ยนเป็น Free Fire ไฟไม่เห็นค้างเลย อุ้ยเอ็นอาร์เคพี่เอกพี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ พี่เอก พี่เอกฮาร์ล็อกเกอร์ หมูค้างอยู่ไหม อืม โอ้ค้างโอ้ยโอ้ย โอเคก็หายค้างอยู่ นี่คือตัวละครที่ผมใช้ใน การถ่ายคลิป ช็อตกากเลยไทยผู้เก็บใจ ผมขี้เกียจฟาร์มไปถึง ไปถึง ไปถึง อะไรวะ ผมขี้เกียจฟาร์มไปถึง บอกนี้แต่ก็ต้องฟาร์มอะเนาะ เนี่ย กับนี้ด้วย ดับ ดับป๊บ อะไรวะดับป๊บคืออะไร เออไปเรื่อยอะเราอะ โอ้ย เออ อืม หอ ถ้าพูดไปแบบข้นๆคืออะไรอะครับ เล่นไม่เป็น เล่นไม่เป็นครับ ผมเล่นไม่เป็น อืม ผมเป็นไม่เป็นเหมือนเดิมเออ อืมอืม อืม อืมอืม อ๋อเหมือนเดิม อืมอืม อ๋อถึงเขาได้แล้ว สี่นาทีแล้วเว้ย อืม อืม อาจมีเสียงรบกวนนะคะฟู ต้อง ต้องต้องอะไร อ่านไม่ทัน ทุกอ่านไม่ทันเฟย อะไรวะเนี่ย เอา เอายิงไม่ทัน ยิงไม่โดน แบบนั้นคือจบ เออ แซบเด้อไปหน่อย โอ้เออไปหน่อย ไม่เคยเล่น คนอื่นบอก มึงยังมาโทษว่าไม่เคยเล่น กากมาก โอ้ มีเสียงรบกวนนิดนึงนะ อืม เออ เออไม่ เคยได้ยินว่า เอ็ม พี ห้าเนี่ย มันแข็งแกร่ง อ่า ผมฟาร์ม ฟาร์มหมดไม่สนลูกใครครับ ไปนะ เว้ย ยังไม่ได้ทันตัง ตังตัวสักติด ไปได้ชั่วนะวี อะไร อะไรวะ เอา มาถึงก็มาเลยว่า แล้วแต่ก็ทำทำให้ตาย อุ้ย ข้าไม่ต่อจบเกมเลยนะ กูไม่เล่นไฟ